วุ่นวี่วุ่นวายแต่เช้า ยายจะกรองน้ำมันจะเอาอะไร ฮะ มันเป็นอะไรนักหนา ฮะ อีตัวนี้อีตัวกะกะเอกะกะเอนี่กะกะเอนี่หยิกหยิกมัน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 ที หยิกมันที ฮะ มันไปไหน อีลากอีเรือ อีถูอีไถ ฮะ เอาอะไรอีก ฮะ ฮะ ตาจะลืมไม่ขึ้นอยู่แล้วจะไปนอนก็ไปนอนสิไป เร็ว หนวดบอลบอลหนวดเคยบอลบอลนี่ฮะ ฮะอีตัววุ่นวายเห็นยายจับโทรศัพท์ไม่ได้หรอก จักอะไรเป็นอะไร อะไรเป็นอะไรฮะมันจะทำอะไร ให้ถ่ายบีโอให้แม่มันดูเหรอ ฮะให้ถ่ายบีโอให้แม่ดูหน่อย ดู ดู ดูมันทำให้ถ่ายบีโอให้แม่ดูหน่อย ถ่ายบีโอให้แม่ดูหน่อยที่นาย มันแต่น่าจะอัดนี่นี่ นี่นี่ มันถ่ายบีโอให้แม่หนูดูหน่อยนี่นาย โดดลงมาหนูโดดอีกไอ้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 จับก็ไม่ได้ไอ้ไอ้ดุวะดุวะ โอ้ยแมวบ้าอีกแล้ว เอ้ยแมวเป็นบ้าอีกแล้วโอ้ย ไง ดูตามันทีนะโอ้ยมันอัดมือไอ้มันล้มดู ดู เฮ้ยมันจะให้ดอกกับมันนายมีงานนะ แต่มันดอกอยู่ได้ยังไงฮะ แต่ก็มีงานของยาย กองน้องกองน้ำอยู่มันจะไม่ให้หยอกกับแต่กับมันอย่างนี้นะ ฮะดูหน้าที่นี่หน้านี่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  ดูดีดีกลางเล็บเธอเลยใครจะหยอกด้วยเจ็บตัวล่ะฮะ ฮะ ฮะเฮ้ยโอ้ย มือนี่มือนี่หยิกทำไมหยิกทำไม หยิกทำไม พุงทิใครวะกิ้งคลั่นคลั่นหนี โอ้ยโอ้ยกัดเจ็บโอ้ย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 ไอ้ไอ้หยำเนี่ยหยำหยำหยำหน้ามันเนี่ย นี่หน้ามันเงียดเงียดเลยอี อี อีนี่ มันช่วยมัน หยิกตรงหยิกตรง คุมหูกะทิ คันหูอีกละคันหูอีก ดูหน้ามันชัดๆสิหน้ามันหาเรื่องนะนี่ หน้ามันอวนนะนี่ มันอวนโอยมันอวนโอยแต่เช้า มันจะให้เปิดห้องมันจะไปดูกำกับเขาทำความสะอาดแล้วสิ เปิดทำไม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 เปิดให้เขาดูดูตูดละ ไอ้ ไอ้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 อี2,000 กว่านี่ โอ้ยดูมันตบ ดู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  ดูมันทรพีที่ ดูมันจะโดดกัดยายนะนี่นี่ หน้าอย่างนี้ยายรู้ว่ามันจะกัดยายนี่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 มันจะกัดนะนี่หน้ามันเป็นอย่างนี้นี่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 ไถหัวไปโอ้ยไถหัวไป ไถหัวไปเลยไถหัวไปเลยไปไถหัวเข้าป่าไป ไถหัวไป ไม่อย่ามาอยู่กับกูไปไปเลยไปเลยไปเลยอย่าไปอยู่กับกูไถหัวไป เฮ้ย เฮ้ย ดู จักอะไร